สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้มาอยู่กับเครื่อง Macbook Pro นะคะ ตัวนี้จะเป็น Macbook Pro A หนึ่งสองเจ็ดแปด นะคะ ก็ นี้คุณลูกค้าเข้ามาในอาการนะคะ ตัวจอเสื่อมเนี่ยค่ะ เห็นได้เลยนะคะว่าตรงตรงจอนะคะจะมีรอยเป็นปื้นๆนะคะ ช่วงตรงกลาง อันนี้จะเป็นจากอายุการใช้งานของตัวจอนะคะ ก็ตัวเครื่องอายุประมาณมากกว่า สิบ ปีนะคะ โดยประมาณ แต่ก็ยังสามารถซ่อมแก้ไขนะคะ ให้ใช้งานเครื่องได้ตามปกตินะคะ ก็สามารถเปลี่ยนจอนะคะ ทำให้เครื่องใช้งานได้นะคะ กลับมาขึ้นภาพเห็นภาพตามปกตินะคะ ก็อันนี้ช่างบัวได้ทำการเปลี่ยนตัวหน้าจอนะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะคะ นี่ก็คือตัวเป็นตัวจอเก่า ของเครื่องลูกค้านะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคุณลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจงานเปลี่ยนจอในนะคะ ทางร้านรับเปลี่ยนทุกรุ่นนะคะ สามารถสอบถามราคาประเมินค่าใช้จ่ายก่อนส่งซ่อมได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ